ครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับ เรามาดูดับหน่วยล่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เรามาดูดับหน่วยล่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมีดับหน่วยล่าง 3 สูตร หลักของเราแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะเพิ่ม ดับหน่วยล่างพิเศษอีก 4 สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูดับหน่วยล่าง 3 สูตรแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรแรกนะใช้หน่วยบนบวก101สูตร 2 หน่วย 3 บวกหน่วย 3 แล้วก็สูตร 3 นะครับ 10 บนบวกหน่วยบนคูณ 3 บวกหน่วยล่าง บวก 5 คงที่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรเดิมของเรานะครับท่านผู้ชม ใช้งวดที่ออก 30 มาเป็นตัวคำนวณนะครับ เรามาดูสถิติกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง 3 สูตรนี่ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะเขายังเดินดีอยู่นะ หมายถึงงวดที่ผ่านมานี่ก็ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่ามีสูตรที่ 3 สูตรเนี้ยที่เคยหลุดนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับออก 60 นะ แล้วก็สูตรแรกดับ 7 ผ่านนะครับ สูตร 2 ดับ 6 ผ่านนะ แล้วก็สูตร 3 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นเขาหลุด ผมก็บอกแล้วว่าเขาไม่น่าจะหลุดซ้ำสูตรพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมเวลาหลุดแล้วก็ไม่ค่อยหลุดซ้ำนะ เพราะสถิติการดับของเขานี่ค่อนข้างดับดีท่านผู้ชม ดับเอาอยู่เลย ก็ออก 1 นะ ก็ดับผ่านนะครับท่านผู้ชม ก็ผิดแค่สูตร 3 สูตรเดียวที่งวดก่อนหน้าที่หลุดนะ จากนั้นก็ เดินดีหมดเลยท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวขอใส่สีหน่อยนะครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อย ดับ 7 ผ่าน ดับ 6 ผ่านนะครับ แล้วก็ดับ 1 ผ่านนะ ทีนี้เรามาคำนวณงวด วันที่ 1 มิถุนากันท่านผู้ชมครับ หน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือ 0 ท่านผู้ชม บวก 101 101 ก็คือ 8 หน่วยบนก็คือ 0 บวก 101 ก็คือ 8 0 บวก 8 ก็ได้ 8 สูตร 2 ใช้หน่วย 3 บวกหน่วย 3 หน่วย 3 ก็คือ 7 นะ 7 บวก 7 7 บวก 7 นะครับ ก็ ได้4ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสูตร ที่2ดับ4ทีนี้เรามาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรที่3นี้10บนนะครับ10บนก็คือ9 9บวกหน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ0 0 3ได้0นะ หน่วยล่างก็คือ0แล้วก็บวก5คงที่0บวก5ก็ได้5 9บวก0ก็ได้9 9บวก5ได้4ท่านผู้ชม โอ้นี่ชนเด่นเลยนะท่านผู้ชมนะ คือ ดับหน่วยล่าง3สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมดับสูตรแรกดับ8สูตร2ดับ4แล้วก็สูตร3ก็ดับ4ท่านผู้ชม สูตร3เนี่ยมันก็ไม่น่าผิดซ้ำนะท่านผู้ชมนะเขาเพิ่งหลุดมาเนี่ย แล้วก็ชนกับสูตรที่2ก็ดับ4อีกท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า4กับ8เนี่ยมันเป็นเด่นบนผมนะท่านผู้ชมนะ4กับ8นี่เด่นเอ้ยไม่ใช่เด่นบนโทษทีเป็นเด่นล่างผมงวดนี้เลยนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรเด่นนี่มันชนที่4กับ6ท่านผู้ชม แล้วก็8ก็ถือว่าเด่นเยอะมากผมเพิ่งบอกไงว่างวดนี้ทั้งเด่นและดับชนกันสนั่นเลยนะท่านผู้ชม นี่ยังไม่รวมดับล่างอีกนะท่านผู้ชมดับล่างนี่ชนเด่นทั้ง3สูตรเลย เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ลงให้ชมนะ ทีนี้ ดับหน่วยล่าง3สูตรเราดับ8 4ท่านผู้ชม4นี้ดับ2สูตรนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ ผมเพิ่มเติมมาเอาเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมอีก4สูตรนะท่านผู้ชมนะเป็นดับ เนี่ยครับดับหน่วยล่าง อีก4สูตรท่านผู้ชม เป็นดับหน่วยล่างพิเศษอีก4สูตรนะท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมได้ นำไปเลือกใช้กันนะ เรามาดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรแรกใช้หมื่นคูณ8นะครับท่านผู้ชมสูตร2ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างคูณ3บวก2สูตรที่3ใช้หน่วยบนคูณ3บวก10ล่างคูณ2แล้วก็บวก1นะ แล้วก็บวก1แล้วก็สูตรที่4ท่านผู้ชม สูตรที่4นี่ใช้ ร้อยบน ร้อยบนบวก10ล่างคูณ3บวกหน่วยบนแล้วก็บวก4นะครับ ก็เรามาดู สถิติ ทั้ง4สูตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาคำนวณทีเดียวเลยนะผมใช้งวดที่ออก66มาเป็นตัวคำนวณนะครับ สถิติของ เอา3สูตรก่อนนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่ากล้องมัน ถ่ายได้แค่3สูตรนี้ก่อนเดี๋ยวสูตร4เราก็มาต่อจากนี้ เอาทั้ง3สูตรนะท่านผู้ชมนะ3สูตรนี้บอกว่าสถิติเขาก็เดินดีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ งวด ที่ผ่านมาออก60นะครับ อันนี้ สูตรแรกดับ4ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่2ก็ ดับ4ก็ ถือว่าผ่านนะ แล้วก็สูตรที่3ก็ดับ1ผ่านครับ ใส่สีหน่อยนะครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อย ทีนี้เรามาคำนวณสูตรที่1กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่1นะใช้หมื่นคูณ8หมื่นก็คือ0ท่านผู้ชม ใช้0คูณ8 0 8ได้0 0 8ได้0สูตร2 10ล่างบวกหน่วยล่างคูณ3บวก2 10ล่างก็คือ6 10ล่างก็คือ6หน่วยล่างคูณ3หน่วยล่างก็คือ0นะ0 3ได้0นะครับ แล้วก็บวก2คงที่ นี่ก็ได้0บวก2ได้2อันนี้ก็ได้6นะครับ6บวก2ได้8ท่านผู้ชม6บวก2ได้8ก็ สูตรที่3หน่วยบนคูณ3บวก10ล่างคูณ2แล้วก็บวก1คงที่หน่วยบนก็คือ0นะท่านผู้ชมนะ0บวก3ได้0 10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ6 6 2 12บวก1คงที่2บวก1ได้3นี่ได้0 0บวก3ก็ได้3ทีนี้เรามาดูสูตรที่4ท่านผู้ชม สูตรที่4นะครับ สถิติสูตรที่4นี้สูตรนี้นี่ เขาเดินยาวนะท่านผู้ชมเป็นดับหน่วยล่างระยะยาวนะท่านผู้ชมนะ เขาเดินค่อนข้างดีเขาเพิ่งมาหลุดแค่งวดเดียวนะท่านผู้ชมนะเขาเดินมาโอ้ ไม่ต่ำกว่า4-50 งวดนะท่านผู้ชมนะลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะฮะเพราะว่ามันหลายสูตรผมเองก็จำสถิติไม่ค่อยได้แต่รู้ว่าสูตรนี้ใช้มานานมากท่านผู้ชมนะ ยาวเลยเขาเพิ่งมาผิดงวดนี้งวดเดียวเองท่านผู้ชมผมก็เลยเอาสูตรนี้มาให้นะ ก็ เดี๋ยวมาร์คสีงวดที่ผ่านมาเขาดับ4นะก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดู งวดนี้นะครับร้อยบนบวก10บนคูณ3บวกหน่วยบนแล้วก็บวก4นะครับ ร้อยบนก็คือ6 6บวก10บนคูณ3 10บนก็คือ9 9 3 27หน่วยบน ก็คือ0บวก4คงที่0บวก4 0บวก4ได้4ท่านผู้ชม6บวก7ได้3เพราะฉะนั้น3บวก4ได้7ดับสูตร4ดับ7ท่านผู้ชมครับ0บวก4ได้4 6บวก7ได้3 3บวก4ได้7นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ดับหน่วยล่างพิเศษ4สูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรแรกดับ0สูตร2ดับ8สูตร3ดับ3แล้วก็สูตร4ดับ7ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ดูสถิติ ทั้ง3สูตรแรกนะท่านผู้ชมนะ3สูตรนี่สูตรนี้นี่เคยหลุดไป1งวดนะท่านผู้ชมนะเขาหลุดแค่งวดเดียวนะ จากนั้นมาก็เดินยาวเลยสูตรนี้นี่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมสูตร2นี่เขายังไม่หลุดนะครับ ก็สถิติใน30น่าจะไม่ต่ำกว่า40งวดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะยังไม่หลุดนะ สูตรนี้ก็ประมาณเดินยาวเหมือนกัน40 ถึง 50งวดเป็นอย่างน้อยนะท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะ2สูตรนี้เดินดีมาก ส่วน สูตรที่4เนี่ยเขาเพิ่งหลุดงวดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับเป็นงวดแรกนะ รู้สึกว่าไม่ต่ำกว่า4 ถึง 50งวดนะท่านผู้ชมอย่างน้อยนะท่านผู้ชมนะลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับ หน่วยล่างพิเศษ4สูตรท่านผู้ชมครับ ก็ทีนี้เรามาดูนะครับว่าทั้ง4สูตรเนี่ยท่านผู้ชมว่า มันดับกี่ตัวแล้วก็ เหลืออยู่กี่ตัวนะครับที่เด่นนะเนี่ยครับดับหน่วยล่าง3สูตรแรกของเราเนี่ยดับ8กับ4นะ4นี้ดับ2สูตร สูตรดับหน่วยล่าง4สูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะ ดับ0 8 3 7นะท่านผู้ชมนะ0 8 3 7ใช่ไหม0 8 3 7นะครับ0 8 3 7แล้วก็ รวมดับนะ0 3 4 7 8ดับ4 2สูตรดับ8 2สูตรเพราะฉะนั้นจะเหลือเด่นหน่วยอยู่1 2 5 6 9เหลือเด่นหน่วยล่างอยู่1 2 5 6 9ท่านผู้ชม ก็ ต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆว่าเนี่ยครับ 4 กับ 8เนี่ยมันเป็นเด่นนะท่านผู้ชมนะ 4 กับ 8 นี่ชนกับเด่นผม แต่ว่า เราก็ต้องเลือกเด่นอยู่แล้วนะ แต่ว่าเอาไว้วันสรุปเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ เอาตามนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ ดับหน่วยล่างพิเศษ 4 สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็เหลือเด่นอยู่ 1 2 5 6 9 1 2 5 6 9 ครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เรามาชมดับล่างกันท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ